สวัสดีครับกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมนะครับกลับมาพบกันในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับโดยวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไป ดูกิจกรรมวันสงกรานต์นะครับแห่ฟ้าตะข่ายดินนั่นเองซึ่งกิจกรรมรอบนี้จะแตกต่างจากแห่ฟ้ารอบก่อนๆไหมนะครับก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวมีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ และก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม
เอาละครับเข้ามาในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่เหมือนเดิมนะครับเรามาดูกิจกรรมวันสงกรานต์เนาะผมได้รีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวกับ gift check in นะครับผมแล้วก็แพ็คพิเศษวันหยุด แม้จะเป็นกิจเติมเงินก็ตามนะครับได้ทำการรีวิวไปหมดแล้วคำสั่งเทียนยาด้วยนะฮะแล้วก็สวดมนต์วันสงกรานต์นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมโชคดีพวกนี้ผมทำไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆไปลุยกิจกรรมแห่ฟ้าตะข่ายดินกันนะครับโดยกิจกรรมแห่ฟ้าตะข่ายดินนะครับผมจะมีเวลาอยู่ทั้งหมด7วันตั้งแต่ วันที่13ถึงวันที่20นะครับเราจะสามารถตีบอสได้วันละ5ครั้งนะครับผมโดยแต่ละบอสแต่ละตัวนะครับจะให้แต้มไม่เท่ากันด้วยนะครับอ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าบอสแต่ละตัวอยู่ map ไหนกันบ้างนะครับพี่สามารถกดที่อะไรเอ่ยตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีบอกอยู่ว่า กิจกรรมนี้เล่นยังไงนะฮะโดยกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือวันที่13ถึง19นะครับเที่ยงคืนวันที่19นะก็จะหมดไปนะฮะ โดยกิจกรรมนี้นะครับต้องมีเลเวลขั้นต่ำ50และต้องจัดทีม4คนถ้าต่ำกว่า4คนไม่สามารถท้าชิงบอสได้นั่นเองนะครับ และตีได้วันละ5ครั้งแล้วก็ เก็บแต้มนะครับเพื่อมาแลกของ และเขาบอกว่า บอสแต่ละตัวได้แต้มไม่เท่ากันนะครับถ้าพี่ตีบอสเลเวล1พี่ได้15แต้มนะครับถ้าพี่ตีบอสเลเวล2พี่จะได้24แต้ม ถ้าพี่ตีบอสเลเวล3จะได้30แต้มครับตีบอสเลเวล4ได้60บอสเลเวล5ได้120ครับผม บอสเลเวล6ได้180 แต้ม บอสเลเวล7ได้240 แล้วจะมีบอสพิเศษก็คือบอสเลเวล8ซึ่งบอสเลเวล8นั้นยากมากๆ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ผมเพิ่งจะลองตีบอสเลเวล7กันเองนะครับเราไปดูดีกว่าครับว่าบอสแต่ละตัวอยู่ที่ map อะไรบ้างนะครับ โดยบอสตัวแรกจะอยู่ที่พักสามานและพักต้นหลิวนั่นเองนะครับผม โดยบอสนะครับมันจะเกิดทั่ว map เลยบอสตัวแรกจะอยู่ที่นี่ครับ ติดดาบสั้นตะข่ายดินนะครับ จะอยู่ map ปลอดภัยแนวหนึ่งนะครับ โดยบอสนะครับจะเกิดแค่แนวเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็บอสแรกๆอะครับ มันจะเกิดที่ map ปลอดภัยนะ แล้วก็จะเริ่มขยับไปอยู่ที่ map อันตราย1อะไรพวกนี้นะครับผม map แรกผ่านไปครับ เราพาไปดู map ที่ 2 กันดีกว่า นั่นก็คือ map ซินมูหรือพักอสรพิษนั่นเองนะครับ พอมาถึงบอสตัวที่2นะครับ จะอยู่ที่ map สำนักซินมูหรือพักอสรพิษก็ได้นะครับ จะมีสิทธิ์ขวานสั้นตะข่ายดินโดยบอสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 2 ดาวนะครับผม ถัดไปเราพาไปดูบอส 3 ดาวกันดีกว่านะครับ บอส 3 ดาวนั้นจะอยู่หุบเขาจันทราหรือสำนักร้อยยุทธนะครับ พี่ๆก็สามารถกดยัน warp ไปได้เลยนะครับผมเอาละครับ โดยบอสตัวที่ 3 นะครับ ก็จะชื่อว่าสิทธิ์ใหม่แห่ฟ้านะครับ เป็นบอสเลเวล3ซึ่งบอสตัวนี้จะอยู่ใน map ปลอดภัยเท่านั้นนะครับผม ถัดไปนะครับก็จะเป็นบอสเลเวล4ขึ้นไป โดยบอสเลเวล4ขึ้นไปนะครับ จะอยู่ map อันตราย1นะครับผม ส่วน 1 2 3 จะอยู่ปลอดภัย1นะครับ ให้พี่จำตรงนี้เอาไว้ ถัดไปครับอยู่ map วังเย็นทะเลเหนือนั่นเองนะครับ โดยการไปวังเย็นทะเลเหนือนะครับ พี่สามารถกด warp กลับมาที่พักฮอนบันก็ได้แล้วไป เห็นไหมครับ ซ้ายล่างสุดจะมีวังเย็นทะเลเหนือชั้น1อยู่นะครับผมให้พี่วิ่งไปตรงนั้นก็ได้ หรือพี่จะกด warp ก็ได้ NPC ก็ได้นะครับ แต่เอาละครับ บอสตัวที่ 4 จะชื่อคนพานแห่ฟ้าตัวนี้นะครับ โดยบอสตัวนี้จะอยู่เส้นอันตราย1เท่านั้น ถ้าเส้นอื่นก็จะหาไม่เจอเลยนะครับ โดยมันจะเกิดทั่ว map แนะนำว่าให้ลองวิ่งวนใน map ดูก่อนว่ามันเกิดจุดไหนนะครับสำหรับคนพานแห่ฟ้าบอสเลเวล4นั่นเอง ถัดไปครับผมจะพาไปดูบอสเลเวล5นะครับ ก็คือบอสป่าแดนใต้ชั้น1นะครับ โดยบอส5ดาวจะชื่อว่าศิษย์หอกยาวแห่ฟ้านะครับ โดยบอสตัวนี้เราสามารถกดท้าทายได้เลยนี่ มันจะบอกไว้อยู่ว่าทำยังไงนะ ถัดไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูบอสตัวที่ 6 กันนะครับผม บอสตัวที่ 6 อยู่ที่หุบเขาเสือชั้น 1 นั่นเองนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าตอนระหว่างอัดคลิปเนี้ยบอสตัวนี้ยังอยู่ไหม เพราะว่าบอสตัวเนี้ยเป็นบอสที่ฮิตฮอตมากนะครับ ไม่สามารถหาเจอได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าคนจะล่าเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอสที่ได้แต้มเยอะที่สุดแล้วเนาะสำหรับคนที่ยังทำของไม่มาก เพราะว่าบอส7ดาวมันเก่งมากๆเลยนะครับ โดยบอส6ดาวตัวนี้นะครับ จุดเกิดของมันจะอยู่ตรงนี้ตรงแมวปีศาจด้านล่างนะครับ แล้วตรงกระรอก แล้วก็ตรงหน้าข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงกวางทะเลสาบตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีจระเข้ตรงก้อนหลังก้อนหินตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงจระเข้อีกตรงหนึ่งตรงสามแยกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงแมวปีศาจตรงนี้ก็จะมีเกิดเช่นกันนะครับ จุดเกิดเยอะมากๆสำหรับบอส6ดาวนะครับเอาละครับ หลังจากที่หาเป็นเวลานานบอส6ดาวผมหาไม่เจอต้องขออภัยจริงๆว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถัดไปผมจะพาพี่ไปดูบอส7ดาวกัน บอส7ดาวจะอยู่ที่ราบอูหลงชั้น1นะครับผม โดยราบอูหลงชั้น1นะครับพี่จะสามารถ warp elite ไปได้เลยนะครับ ที่เลเวล120 แล้วไปที่อูหลงชั้น1ได้เลยปึ้ม พอพี่ไปถึงพี่สลับเป็นแนวอันตรายก่อนนะครับ และลองวิ่งหาดูบอสตัวนี้เป็น7ดาวนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ผมก็ยังตีกันไม่ไหว แต่ก็จะมีการลองตีกันว่าบอส7ดาวถ้าเอา top เซิร์ฟมาลุมตีกันจะได้ไหม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปแย่งบอส6ดาวกับคนอื่นนะครับ โดยบอสปกตินะครับ ยิ่ง map หลังๆ จะยิ่งเกิดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็น map แรกๆ ก็จะเกิดเยอะหน่อยเกิน 5 ตัว 10 ตัวอะถ้าเป็น map หลังๆ ก็เกิด 5 ตัว 4 ตัว 3 ตัว ลดลงไปเรื่อยๆ ตามระดับความยากนะครับ บอสเก่งมากๆ ก็จะยิ่งลดลงไปอีกอ่ะสำหรับบอส7ดาวนะครับ ชื่อสิทธิ์ดาบข้าง แห่ฟ้านะครับ โดยจุดเกิดมันก็จะอยู่ทั่ว map เลย แต่ map นี้ไม่ใหญ่เนาะก็หาแป๊บเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ที่หายากๆจะเป็นวังเย็นทะเลเหนือนะครับ ถัดไปบอสสุดท้ายครับศาลาแอ่นบินวนนะครับ ผมเป็นบอสระดับ 8 ดาวนะครับ โดยวิธีการไปนะครับ พี่ก็ติ๊ก elite 130 ได้เลยนะครับ พอพี่มาถึงให้พี่สลับไปแนวหนึ่งเหมือนเดิมแล้วพี่ก็ลองวิ่งดู ซึ่งไอ้บอส 8 ดาวเนี่ยต้องเป็นสัวตานมากๆนะครับ เพราะจะตีมันจะอยู่หน้าเมืองเลยเนี่ย ยืนท้าทายจัดๆมือกระบี่เร็วแห่ฟ้านะครับ เป็นบอส 8 ดาว เอาล่ะครับ ก็พามาดูเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบอสแห่ฟ้าทุกตัวเนาะก็จะได้หากันง่าย ๆขึ้น ส่วนบอสที่หุบเขาเสือผมบอกเลยว่าแย่งกันเดือดมากๆอ่ะแล้วมาดูกันดีกว่าว่ากิจรอบนี้นะครับได้ของอะไรบ้างกิจ500 ก็ยังได้ของเหมือนเดิมนะ 140 ขึ้นไปก็จะได้ของดียิ่งขึ้นนะครับ ทุกแพ็คเลยนะครับ ถ้าใครเวลเกิน 140 นะครับ มีผลึกค่าลมปราณให้ด้วยของต่างๆนะครับ เรามาดูของดีกว่า กล่อง 3 กล่องเราแลกอะไรคุ้มสุด ส่วนตัวนะครับจากที่ไปดูของและ recheck มานะ ถ้าเลเวลพี่ไม่เกิน 140 ผมแนะนำว่าแลกกล่อง 50 ให้หมดเลยนะครับ จะดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าของส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะครับ อย่างหินหลอมรวม อันนี้ก็ดีนะ แต่ว่าก็ยังไม่แนะนำให้แลกสักเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามาแลกเอาเงินยุทธน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ถึง 30,000 กันเลยนะครับ ต่อกล่องหนึ่งมันสามารถปั๊มยุทธได้ แต่ถ้าพี่ไม่ซีเรียสเรื่องยุทธสักเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าแลกกล่อง 300 จะดีที่สุด เพราะว่ามีหินหลอมรวมให้ด้วยนะครับ ถัดไปคนเลเวล 140 ขึ้นไป ผมก็แนะนำว่าที่แลกอันนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วแหละสำหรับแพ็ค 50 นะครับ เพราะมียันโชค 20 เปอร์ 2 เม็ดนะครับ แล้วก็ผลึกค่าลมปราณ เพราะว่า 3 ดาวก็เพิ่มแค่ ยัน 40% 2 อันนะครับผมแล้วก็ผลึกค่าลมปราณ3อัน แต่จริงๆยัน 40% ก็คุ้มค่าเช่นกันแต่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่แล้วว่าพี่จะเอายัน 40% หรือว่ายัน 20% ส่วนกล่องกลางไม่แนะนำให้ใครแลกสักเท่าไหร่นะครับ จะแลกกล่องเล็กสุดหรือกล่องใหญ่สุดไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ เอาล่ะครับก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับกิจกรรมแห่ฟ้าตะข่ายดินนะครับผมก็ได้สรุปเป็นที่เรียบร้อยว่าลงยังไงนะครับผมก็คือต้องจับทีมไม่ต่ำกว่า 4 คนในการไปตีบอสนะครับแล้วก็ต้องวิ่งหาบอสหัวหน้าตี้เท่านั้นที่สามารถท้าทายได้นะครับลูกตี้ไม่สามารถตีได้เลยต้องเป็นหัวตี้เท่านั้นเพื่อเป็นกฎคนกดท้าทายเมื่อตอนกดท้าทายนะครับที่จะต้องอยู่จอทุกคนต้องกดยืนยันทุกคนถึงจะกดท้าทายได้ถ้าไม่อยู่จอกันก็จะไม่สามารถกดท้าทายได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผม PWFCH Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนจบไปที่ร้อยสำหรับแห่ฟ้าตะข่ายดินในรอบนี้นะครับก็ไม่ต่างจากรอบก่อนๆสักเท่าไหร่นะครับส่วนวันนี้ก็ขอให้พี่ๆไปเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างปลอดภัยนะครับใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยเช่นกันส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะ